สวัสดีครับก่อน
สวัสดีครับ
ยิ้มรอก่อน น่ะ สวัสดีค่ะ มื้อนี้เฮาสิมาเฮ็ดหยังลูก
กินขนมเส้น
เอิ้นด้วย
มาเด้อ มาเด้อ มากินข้าวนำกันเด้อ
นี่พี่น้อง เฮ็ดน้ำยาเองจ้า ขนมเส้นน้ำยา เห็นบ่เนาะ เดี๋ยวมันสิเหี่ยเนาะ หาดเลยพี่น้อง
นี่เราก็มีขนมเส้นของ
เออ นั่นล่ะ อันนี้ใส่อันนี้นะ เนี่ย พอก่อน พอก่อน มันหลายแล้ว ได้ปลาดุกมาสองโต สิเฮ็ดเป็นไอ้ปลาดุกล่า กลายเป็นน้ำยาขนมเส้น <laughs> เนี่ยพี่น้อง ผักหลายแฮง นี่ มื้อนี้สิมากินกับผักหลายๆ พี่น้องนี่ มีหัวหอมเด้อพี่น้อง หอมใหญ่ หัวหอมใหญ่ หอมน้อย มีครบหมด เอาเลย ลุยเลย ใส่มือพี่น้อง ใส่มือ
แม่สิเฮ็ดปลาดุกล่าแม่นบ่ แล้วกลายเป็นน้ำยาขนมเส้นเฉยเลยบ่
แซ่บ เฮ็ดแซ่บตัวละหึ
แม่น น้องก็กินแล้วแซ่บแฮง
แม่นบ่ล่ะ กินเลยล่ะ ปุ่นน่ะติดมือแม่ ใส่มือเด้อพี่น้องเด้อ ใส่มือเด้อ
ขอลองชิมแบบ <laughs> ขอลองชิมแบบแม่เบิ่งดิ
เฮ็ดแบบแม่เบิ่งดิ ได้บ่
แซ่บ
กระชายพี่น้อง กระชาย
ตะไคร้
กระชายลูก
เอ้า นึกว่าตะไคร้ ซิมก่อน
แซ่บ
เสียงโดดยังกับปืนกล
แซ่บบ่ลูก
ครับ เดี๋ยวแป๊บนึง เดี๋ยวมุดท่อไปเอาน้ำกัน
นี่เด้น้ำล่ะ นี่ผักหนามพี่น้อง สารพัดผัก
เดี๋ยวไปเอาน้ำ ขาจังเลย มุดท่อกันมุดบ่ได้
หมากถั่วพี่น้อง
โอ้ย ตัวใหญ่
นี่น้ำกินของแม่ก็ได้ น้ำยาเฮ็ดเองพี่น้อง นัวหลาย
ปลาดุกล่า
กลายเป็นหยังปลาดุกล่า
กลายเป็นน้ำยาขนมเส้น
ผักอีตู่
มันผักอีตุ่ม
แม่น ผักอีตู่ ผักอีตู่
ผักอีตุ่ม
เปีย ผักอีตู่ เปีย คำใหญ่ๆ เลย
ของเราก็คำนี้ ซิดตรงนี้แหละ
มันสิเหี่ยใส่ตาเด้ลูก
โอ้ ไฟลุกในปากเต็มเลย
นี่บักถั่วแปบพี่น้อง ถั่วแปบเด้อ มันแก่แล้ว กินแซ่บบ่นี่ ยำขาดบ่น้อ
ขาดดิ
เนี่ยลองเบิ่งเด้อ
นางเชื่อว่าขาดอะ
เชื่อว่าขาดดิ
นั่น โอ้โห เสียงแบบนั้นน่าจะขาด
ได้อยู่
สมองหูเลย งำงำ แซ่บแซ่บ
อิ่มแล้วเนาะ ทำนี่เนาะ หวัดดีครับก่อนเร็ว
โอ้ย หวัดดีครับ บ๊ายบาย